สวัสดีครับเพื่อนๆ สายซิ่ง สายคลาสสิกทุกคน วันนี้ผมอัพพันธนันดวงศรีจากช่อง Thailand Motorcycle News จะพาทุกคนย้อนเวลาไปหาของเด็ดที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ของค่ายปีกนกกันหน่อยครับ ถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์ยุค 80 เนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงรถสปอร์ต fairing เต็ม แต่เชื่อไหมครับว่า มีรถที่มีดีไซน์โคตรโดดเด่น และเทคโนโลยีสุดล้ำอีกรุ่น ที่เราต้องพูดถึง นั่นก็คือเจ้า Honda FT400 และ FT500 ตัวตึงแห่งปี 1982 ดูจากรูปทรงแล้วจะรู้เลยว่า 2 รุ่นนี้ไม่ใช่รถตลาดทั่วไป แต่มันคือรถสปอร์ตที่ Honda ตั้งใจปั้นให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมาก ดีไซน์มันดูดิบ ดูเท่ เหมือนรถ custom ตั้งแต่ออกจากโรงงาน มันฉีกภาพมอเตอร์ไซค์ยุคนั้นไปเลยครับเพื่อนๆ รูปลักษณ์คือวิศวกรรมครับทุกคน เจ้า FT 400 398 cc และ FT 500 497 cc เนี่ย มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์สูบเดี่ยว 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ที่พัฒนามาจากตระกูล XL อันเลื่องชื่อ พร้อมระบบ 4 วาล์วต่อสูบ เพื่อรีดประสิทธิภาพการเผาไหม้ให้ถึงขีดสุด แถมมีสตาร์ทมือให้พร้อมใช้งานเลยครับ และนี่คือจุดพีคที่ทำให้ FT ไม่เหมือนใครครับ ปัญหาของเครื่องยนต์สูบเดี่ยวคือ แรงสั่นสะเทือนใช่ไหมครับ Honda แก้เกมได้อย่างฉลาด ด้วยการใส่บาลานเซอร์ 2 แกน Two Axis Balancer เข้าไปทำให้มันลดความสั่นสะเทือนลงได้อย่างมหาศาล จนแทบไม่รู้สึกถึงความเป็นสูบเดี่ยวเลย ความนิ่งนี่เองทำให้พวกเขากล้าที่จะใส่เฟรม diamond น้ำหนักเบา แต่แข็งแกร่งสูง มาเป็นโครงสร้างรถได้ ซึ่งแน่นอนว่าทำให้มันขับขี่ได้คล่องตัว และมีแรงบิดที่ดุดันได้เต็มที่ เรื่องช่วงล่างและเบรกก็ใส่มาให้แบบไม่กักเลยครับ จัดดิสเบรกจานใหญ่ พร้อมคาลิปเปอร์ 2 ลูกสูบมาให้ทั้งหน้าและหลัง ส่วนโช้คอัพหน้าเป็นแบบ semi-air และด้านหลังใส่ FVQ Damper สุดยอดเทคโนโลยีของ Honda มาเลยครับ ปิดท้ายด้วยล้ออลลอย และยาง tubeless ขนาดกว้าง ที่มองยังไง ก็ดูทันสมัยเกินยุคไปมากจริงๆ สรุปง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ คือ Honda FT 400 และ FT 500 เนี่ย ไม่ได้แค่เป็นรถดีไซน์ที่สวยล้ำ แต่เป็นรถที่เต็มไปด้วยนวัตกรรม ที่ฉีกกฎของรถมอเตอร์ไซค์สูบเดี่ยวในยุคนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์สองล้อที่เราควรใส่ใจครับ ใครเคยเห็นคันจริง หรือเป็นเจ้าของ FT ในไทย คอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ ผมอัพพนนันท์จากช่อง Thailand Motorcycle News ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ